พระหนุ่มมาสัมภาษณ์โยมชัยลูกศิษย์เก่าท่านพระอาจารย์สมัยปีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดบนภูกระดึงที่ท่านพระอาจารย์มาอยู่สี่ปี โยมชัยเล่าให้ฟังประวัติศาสตร์ประวัติ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นกับตาแล้วใครผมไม่เชื่อหรอก
ประวัติท่านพระอาจารย์นะโอเค <laughs> เป็นพี่ชายร้านวัสดุก่อสร้าง
เคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ครับ
ปริญญาโฮม ร้านใหญ่ที่สุดของอำเภอภูกระดึงเอาเล่าให้ฟังหน่อยสมัยพระอาจารย์น่ะ
เคยเป็นเคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่
อ่า
ทำงานอยู่บนเขา
อาจารย์อาจารย์เคยเคยเคยหอบ หอบไฟใส่ผ้าขาวนะ
อ่า อ่าสมัยปีสมัยพระอาจารย์ยันตะเป็นพระขาวนะเป็นพราหมณ์
ครับครับ ครับเป็นพราหมณ์
อยู่บนภูกระดึงนะ
ครับ
ประมาณปีหนึ่งห้าหนึ่งหกมั้งประมาณ
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
นะโยมก็ยังหนุ่มอยู่นะ
ครับประมาณนั้น
เอ่อเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังท่านทำยังไงนะท่านห่อผ้าขาวยังไงนะ
หอบหอบถ่านหอบถ่านแดงๆนะ
อ่าอ่า
มีปูผ้าขาวแล้วหอบถ่านใส่ปุ๊บ
อ่า
โจมผ้าขาวไป
จมผ้าขาวไปเลย
ไม่ไม่ ไม่ไม่นะ
ไม่ไม่เอาผ้าขาวของท่านนะนะ
ไม่ไม่ ครับ
ที่ท่านมัดเอวนะ
นะไม่ไม่
เอามาปู
โอ้
แล้วก็กอบถ่านแดงๆที่คนนั่งผิงไฟ
หอบถ่านหอบถ่านมือมือนี่ก็มือมือธรรมดาเนี่ยหอบถ่าน
อ่า อ่าอ่าเออ
หอบถ่าน ไม่ไม่นะ
<laughs> ไม่ไม่นะ
เห็นกับตาแล้วผมเห็นแล้วอยู่บนเขาอ่ะ
<laughs> น่
เป็น เป็นไข้มาลาเรียตอนนั้นอ่ะ
อ่าท่านแสดงปาฏิหาริย์นะ
ครับ
ที่มาที่มานั้นเราก็ไปอยู่ด้วยตา
เออ
อันเดินน่ะเดินดินดำๆน่ะถ้าคนธรรมดานะตีนเท้าจะดำนะ
อ่า
เท้าของแกไม่ดำนะ
เท้าพระอาจารย์ไม่ดำ
ไม่ดำ
<laughs> เหมือนเดินไม่ติดดิน
เมื่อไม่ติดดิน เหมือนกับลอยเลย
<laughs>
ถ้า
ตา
ถ้าคนไม่สังเกตนะ
ตาไปขึ้นมาทีนั้นเราก็ไปหาเพื่อนเยอะที่มา
แมน ไม่
ไปหาที่บ้านหลวงอานั่นน่ะ
อ่าเคยเห็น
จ้า
เออ
เคยทำงาน
ปีหกศูนย์
ทำงานอยู่บนภูผมสมัยนั้น
ไป
ตอนนั้นท่านพระอาจารย์เรียกโยมว่าอะไรอ่ะเรียกชื่อ
อ้าว โยม โยมไทย
โยมชัยนะโยมตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณ ประมาณยี่สิบ
ยังไม่ถึงหก
ยี่สิบต้นๆนะ
ยี่สิบ
หนุ่มๆเลยนะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วมั้งประมาณเนี้ย
อ่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วปีนี้
เจ็ดสิบแล้ว
โอ้เจ็ดสิบ <laughs> ติดรุ่นเก่าโอเคเล่าเรื่องให้ฟังพระอาจารย์เดินไม่เท้าไม่ดำแสดงว่าเท้าไม่ติดพื้นตอนอยู่หลังภู
เจ็ดสิบสองแล้ว อ่า ครับ คือคือคนเนี่ยเดินติดพื้นอยู่แต่ว่าเท้าไม่ดำ
อ่า อ่า
ถ้าคนธรรมดาเนี่ยเท้าจะดำนะ
ใช่ใช่
นะเดินไปเนี่ย
แล้วเห็นเลยว่าลูกศิษย์นั่งผิงไฟกัน
ครับ
ถ่านแดงๆเลย
คือคือคือตอนนั้นก็จะก่อไฟเนาะ
อ่า
กลัวแกจะหนาว
อ่า
อยู่ในห้องครัว
อ่าอ่า
เป็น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 ไข้เป็นไข้ไข้ยาก
ไข้มาลาเรียอ่า
ก็เลยแกจะหนาวก็เลยเอาเตาเบอร์สี่สิบถ่านเต็มนะ
อ่า
เอามาเอามาใส่เต็มแดงแดงเจ้เลยนะ
อ่า
เต็มเตาอ่ะ
อ่า
แกก็เอาผ้าปู
อ่า
แล้วก็เอามือหอบ
หอบถ่านใส่ผ้า
หอบแต่ผ้าผ้าไม่ไหม้ผม
ผ้าก็ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
มือก็ไม่พอง
ไม่พอง
แล้วก็เอาเอาถ่านนั้นเข้าไปที่พัก
คือครับ
ฉลองศรัทธาโยม
นั่นแหละ
ก็ก่อไฟให้
ครับ
<laughs> แต่ว่าใส่ถ่านใส่ผ้าไป
ผ้าไปผ้าขาวนะ
โอ้โห ผ้าขาวนะสุดยอดเลย
โอ้ถ้าคนไม่เห็นเนี่ยไม่เชื่อหรอก
อ้าวเอาเอาสาธุพระอาจารย์จะให้พระอาจารย์ดูรูปด้วยเออโยมชัยนะนี่ภรรยาปลูกบ้านใหม่สวยเลยบ้านใหม่สีฐานนี่สองล้านกว่ายกบ้านใหม่
ครับ อ่า
นี่ริมถนนหน้าภูกระดึงเนี่ยขวามือเนี่ยรถที่มาเนี่ยขวามือเนี่ยโรงเรียนชุมชนภูกระดึง ขวามือก็ไปขึ้นภูซ้ายมือก็ไปตลาดอ่าโอเค <laughs>